อนุทินยัน ฝีดาษลิงไม่ได้ติดต่อง่าย หากไม่ไปในที่อโคจรก็ไม่ต้องกังวล ล่าสุดนะคะยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการติดตามสถานการณ์โรคฝีดาษวานรในประเทศไทยจากกรณีพบผู้ติดเชื้อรายแรก เป็นชายชาวไนจีเรียอายุ 27 ปี ขณะนี้ได้รับการรายงานว่ามีการเดินทางออกนอกประเทศไทยแล้ว ในส่วนของรายละเอียดขอให้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอย่างไรก็ตามในส่วนของการติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิด และกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่กรมควบคุมโรค ได้มีการรายงานมายังตนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ยังไม่พบว่ามีใครติดเชื้อเพิ่มเติมซึ่งกลุ่มผู้เสี่ยงทุกคนเราทราบที่อยู่และสามารถติดต่อได้ทั้งสิ้น และเมื่อถามว่าต้องมีการค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติมหรือไม่ เนื่องจากชายชาวไนจีเรียให้ข้อมูลว่าอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2564 นายอนุทินกล่าวว่า ทราบว่าชายคนดังกล่าวมีการเข้าๆออกๆในประเทศไทย แต่ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีวีซ่าหรือไม่โดยครั้งล่าสุดที่เข้ามาในประเทศไทย ตรงนี้ตนก็ไม่ทราบ จะต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ส่วนในการระบาดของโรคฝีดาษลิงจะไม่รุนแรงเท่ากับการระบาดของโรคโควิด -19 เนื่องจากการติดเชื้อยากมากกว่า จำเป็นต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดจริงๆ ถึงจะเกิดการติดเชื้อ อย่างไรก็ตามได้มีการมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมยาและเวชภัณฑ์ให้พร้อมซึ่งอาการของฝีดาษลิงมีระยะฟักตัว 21 วัน บางรายมีผื่นตุ่มน้ำในเยื่อบุช่องปากและอวัยวะเพศมากถึง 60% คล้ายโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นเริม ทำให้ผู้ป่วยไม่ทราบว่าติดเชื้อฝีดาษลิง จนแพร่กระจายไปยังผู้อื่นโดยที่ไม่รู้ตัว ผ่านการสัมผัสจากสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้ออย่างใกล้ชิดและเมื่อโรคฝีดาษวานรเกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งแรก และผู้ป่วยได้ทำการหลบหนีไป ถึงแม้คุณอนุทินจะบอกว่าไม่ต้องตื่นตระหนก เพราะโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อง่ายเหมือนโควิด -19 แต่ชาวไทยเองโดยเฉพาะคนพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็ไม่สามารถวางใจได้
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ